มึงลงรถ
มึงออกกูงอนอ่ะ
เก้า
ส่งเสริมเดี๋ยวส่งเสริม
มึงขับออกกูงอนน่ะนี่อาทิตย์แรกมึงดูพี่มึงเปลี่ยนไปแล้วไอ้เหี้ยทุกวันเนี้ย
มึงลงรถ กูบอกให้ลงรถนับหนึ่ง
บันเด็ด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  บันเด็ดบันเด็ด
อ่านี่ส่ง
ลง
กูไม่
เสริมให้
รถ
ลงกูไม่ลง
อ่าเออไอ้เหี้ยใจกล้าหน่อย
มึงจะลงหรือมึงจะไม่ลง
กูไม่ลงเว้ย
กูบอกให้ลง
หน่อยเป็นกูก็
มึงกลับมา ลงลงรถ มึงขับออกกูอ่ามึงขับออกกูงอนนะแค่นั้นแหละ
สุดทีมบ้านบ้านแตก
เย
มึงลง มึงลงร้ถมา
เอ้ยใครมีใครมี bandage ให้กูไหมใครมี
มึงลงรถมา
bandage ให้กูไหม
มึงลง
มึง
หมื่น
รถ
กูออกกูงอนน่ะ
เก้า
ส่งเสริมเดี๋ยวส่งเสริมเดี๋ยวส่งเสริม
มึงขับออกกูงอนน่ะนี่อาทิตย์แรกมึงดูพี่มึงเปลี่ยนไปแล้วไอ้เหี้ยทุกวันเนี้ย
มึงลงรถ กูบอกให้ลงรถนับหนึ่ง
bandage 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 bandage
อ่านี่ส่ง
ลง
กูไม่
เสริมให้
รถ
ลงกูไม่ลง
อ่าเออไอ้เหี้ยใจกล้าหน่อย
มึงจะลงหรือมึงจะไม่ลง
กูไม่ลงเว้ย
กูบอกให้ลง
หน่อยเป็นกูกระทืบแล้วเหี้ยวงการชีวิตเลยเยอะแยะ
โอ้โห
มึงลงรถมา
ค่ะอุ๊ยอุ๊ย
เขาลงจากรถแล้ว
อะไรนั่นพูดไปเหี้ยมึงพูดไปเหี้ยสิทธิเท่าเทียม
ลงรถ
อุ๊ย
กันเว้ยเข้าใจเปล่า
กูไม่ลง
พี่สิงโตไม่คิดถึงหนูเหรอคะ
กฎหมายอาญาข่มขู่ดิ พูดไป
เออใช่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มันมี
คิดถึงครับ
คิดถึงที่อะไรมึงพูดอะไร
มาตรา ข่มขู่อ่ะ
ต้อง ลงมากอดกันไหมคะพี่
ใช่เปล่าตรงเนี้ย เฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าไอ้นี้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบังคับไม่เป็นแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ทำไงดีวะ
<laughs> นี่ไงอะไรเหี้ยก็มัวแต่ขับรถรับหญิงอ่ะไอ้เหี้ยเข้าใจโย ไอ้รัฐเสริมนี่รัฐเสริมนี่ใช่ใช่กูเป็นพยาน
มัวแต่ขับใช่ใช่ขับอยู่พัทยาเฮียอะไรเนี่ย
อ้าวพี่รันรู้ได้ไงไปด้วยกันเหรอ
ไม่ได้ฟัง
เออพี่รันรู้ได้ไง
ใช่
มึงแทงกูตายกูงอนเอาดิ
ใช่
เอาเอา
เอาไอ้เหี้ยยากเลย
ไม่มี
ยากเลยตรงนี้
ไม่มีทางสู้
ไอ้เหี้ยของแท้ที่หายสัตว์
มึงรู้ไหมแลนด์เนี่ยเต็มไปด้วยเลือดตลอดเลยนะ
มึงลงมากูบอกให้มึงลงมามึงขึ้นไปมึงเอามึงขึ้นดูมึงลองขึ้นมึงลองขึ้นไปข้างบนหลังคาดู
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มึงอะไรของมึงเนี่ย
มานี่เฮีย
แม่ง
อ่ากูตายกูงอนเอาดิ
คุยกันเหมือนไม่ใช่หมา แทบจะเป็นผัวเมียกันแล้วทุกวันนะ อุ้ย
อ่าอ่า มึงจำไว้
เอาเหี้ยตายเฉย
step step uncle อะ step uncle อะ
ไอ้เหี้ยตายเฉยกูยังไม่ทำเหี้ยเลย
เออ
มึงชุบ มึงชุบเดี๋ยวนี้
โอ้
เฮียแม่งพังเสียงหัวเราะมัน
ไอ้เหี้ยยังไม่ทำอะไรเลยไอ้สัตว์
ร่างกาย
มี
ตายเฉยไอ้เหี้ย
มีหลายเสียงเฮียใจเย็
เนี่ย
พี่รัก
แสงอะไรเยอะ
ตั้งใจฟัง
อย่างนี้ก็พาพี่เนียไปเวลที่หลังได้นั่นเนี่ยถ้าถ้าพี่เวลสูงแล้วอะ
เออเดี๋ยวพาไปดูดเดี๋ยวพาไปดูด
เวลอะไรวะพูดถึงเวลอะไร
ให้แบบพี่เนียแบบปิดอ่ะ
พัทยาไม่ใช่ แกลายแกลายโทษโทษโทษ
เดียโบเหรอ
ไปดู
เดโบไอ้เหี้ยเดโบก็เดโบเดโบมันลงนรกแกนไลน์มันออกทะเลไอ้เวน
แกนลายนี่
เหรอพี่เสียบติ๊ก
เดียวติ๊บอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ประเทศประเทศแกนไลน์พี่
โบ๊ะ
โบเหรอประเทศโบ
โบนั่น
ประเทศโบพัทยาเลย
โบที่ขับ
เนี่ยโบะ
เฮ้ย
อ่า
เดี๋ยวนี้หัวไม่แตกแล้วโอ้โหเข้าหน้าเต็มยอดเลยตอนนี้
ใจเย็นๆค่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้พี่พูดโดนใจไปไอ้เหี้ยแล้วโน่เมื่อวานมีคนบอกว่าบ้านแตกเหรอตัวนี้
บ้านใครอ่ะ
บ้านเราอ่ะ
แตกไม่แตก
เกือบแตก
มึงจะไปไหน มึงจะ ไอ้เหี้ยมึงลงรถมา
เอาไหม อะไรวะ
มึงลงมาดิ ไอ้เหี้ย